สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอระบบผู้ช่วยแพทย์สำหรับประเมินระดับของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด จากฟีเจอร์ของการถ่ายภาพการตรวจด้วยสารเภสัชรังสีค่ะ ก่อนอื่นเลยในเรื่องของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ย เป็นโรคที่เกิดจากหลอดเลือดที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยมีความตีบตันทำให้มีเลือดส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจน้อย อาจจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติ หรือรุนแรงถึงขั้นกล้ามเนื้อหัวใจตาย แล้วก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตได้ ผลสำรวจของผู้ป่วยโรคนี้ในคนไทยเนี่ยพบว่ามักจะมีอายุอยู่ในช่วง 65-75 ปี แล้วก็มักจะมีโรคเหล่านี้ร่วมด้วยอย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือว่าโรคไขมันในเลือดสูงค่ะ ปัญหาที่เราพบก็คือในกระบวนการรักษาโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเรียกว่า non invasive เป็นขั้นตอนในการตรวจหาปัจจัยเสี่ยง แล้วก็มีการใช้สารเภสัชรังสีในการตรวจหาโรค เมื่อพบว่าผู้ป่วยเป็นโรคเนี่ยก็จะถูกส่งตัวไปตรวจในขั้นตอนที่ 2 เรียกว่า invasive เป็นขั้นตอนในการฉีดสีสวนหัวใจเพื่อหาตำแหน่งที่ตีบตันของหลอดเลือดแล้วก็ทำการรักษาต่อไป ในขั้นตอนแรกหรือว่าขั้นตอน non invasive เนี่ย แพทย์เนี่ยจะใช้การวินิจฉัยจากการดูภาพ polar map ที่ได้จากโปรแกรม 4D mSpec แล้วก็วินิจฉัยว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไหมค่ะ ปัญหาที่พบเนี่ยมี 2 กรณีด้วยกัน กรณีแรกคือผู้ป่วยที่ไม่เป็นโรคนะคะ เข้ารับการตรวจในขั้นตอนแรกหรือว่า non invasive แล้วแพทย์น่ะวินิจฉัยว่าผู้ป่วยมีความเสี่ยงทำให้ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยต้องเข้ารับการตรวจในขั้นตอน invasive เพื่อฉีดสีสวนหัวใจ แล้วก็พบว่าไม่มีการตีบตันของหลอดเลือด ซึ่งทำให้ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยได้รับการฉีดสีสวนหัวใจโดยไม่จำเป็น อาจจะส่งผลต่อสุขภาพของผู้ป่วย อย่างเช่น อาจมีเลือดออกหรือว่ามีการติดเชื้อ แล้วก็ในกรณีที่2นะคะ คือผู้ป่วยที่เป็นโรค แล้วก็ได้รับการตรวจแล้วพบว่าแพทย์วินิจฉัยว่าไม่มีความเสี่ยงทำให้ไม่ได้รับการรักษาในขั้นตอนต่อไป ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ วัตถุประสงค์ในการพัฒนาโครงงานนี้นะคะ ข้อแรกก็คือพัฒนาแบบจำลองการทำนาย เพื่อนำมาพยากรณ์ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ข้อ 2 คือพัฒนาระบบเพื่อนำมาใช้ร่วมกับแบบจำลองการทำนาย ข้อ 3 พัฒนาระบบเพื่อสามารถบันทึกข้อมูลผู้ป่วย แล้วก็บันทึกผลการวินิจฉัยข้อมูลจากภาพ RMPI และข้อ 4 นะคะ พัฒนาระบบเพื่อนำมาช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ขอบเขตในการพัฒนาโครงงานที่ 2 นะคะ คือดำเนินการขออนุญาตจากคณะกรรมการการวิจัยในมนุษย์ให้เรียบร้อย แล้วก็จะนำภาพ RMPI ที่เก็บมาจากโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยนำมาวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็พัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ฟีเจอร์จากภาพ RMPI แล้วก็แสดงผลการวินิจฉัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็ได้แก่ UiPath Tesseract OCR Google Colab Jupyter Anaconda Python Scikit-learn Pandas NumPy แล้วก็ Matplotlib ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาระบบก็ได้แก่ภาษา HTML CSS แล้วก็ API เป็น Django REST Framework แล้วก็ใช้ XAMPP เป็นเซิร์ฟเวอร์จำลอง แล้วก็เขียน backend ด้วยภาษา Python แล้วก็ใช้ Database เป็น MySQL ค่ะ
การเก็บข้อมูลนะคะ เราจะเก็บจากโปรแกรมที่ชื่อว่า 4DM Spec ค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะ แพทย์เนี่ยใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ เรานะคะจะเก็บจากค่าความรุนแรงหรือว่า severity ค่ะ แล้วรูปภาพนะคะที่เราจะเก็บเนี่ยจะเก็บเป็น 2 แบบ เป็นแบบ vascular ที่แบ่งตามหลอดเลือด แล้วก็เป็น non ที่ไม่มีเส้นแบ่งหลอดเลือดค่ะ โดยแต่ละอันนะคะก็คือจะเก็บเป็น 3 อย่างเป็น Ungate Vortex Wall Motion Ungate นะคะก็คือการไหลเวียนของเลือด Vortex คือขนาดของผนังหลอดเลือดค่ะ แล้วก็ Wall Motion นะคะก็คือการบีบตัวของผนังหลอดเลือดค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างการเก็บข้อมูลของเรา โดยที่เราเก็บค่าความรุนแรงจากปริมาณการไหลของเลือด แล้วก็จะมีเส้นแบ่งของหลอดเลือดอยู่ด้วยค่ะ ในส่วนของการเก็บข้อมูลนะคะ จากเดิมเนี่ย structure data ที่เราได้รับมาจากแพทย์ในทีมวิจัยเนี่ย เป็นส่วนของสถานะที่เป็น rest หรือว่าเป็นส่วนของที่ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในขณะพักนะคะ แล้วก็เรานะคะเราจะเก็บข้อมูลเพิ่มจากตรงส่วนของ stress หรือว่าตอนที่ผู้ป่วยอยู่ในขณะออกกำลังกายด้วย โดยที่เราจะเก็บ 2 ส่วนนี้นะคะ stress กับ rest เนี่ย เอาไป train ข้อมูลในการทำ machine learning ค่ะ ในส่วนของ machine learning นะคะ ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือ data understanding หรือว่าการทำความเข้าใจกับข้อมูลค่ะ และนี่นะคะก็คือความหมายของแต่ละฟีเจอร์ที่อยู่ภายใน structure data ขั้นตอนที่ 2 นะคะก็คือการทำ data preparation หรือว่าการเตรียมความพร้อมของข้อมูลก่อนที่จะนำไป train ค่ะ เรานะคะได้มีการนำ RPA เนี่ยเข้ามาใช้ในการดึงข้อมูลจากรูปภาพค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคือการ create data table แล้วก็มีการเปิดรูปภาพขึ้นมาใช้ OCR เนี่ยในการสแกนข้อมูลของแต่ละฟีเจอร์ หลังจากที่สแกนเสร็จแล้วนะคะ เราจะเก็บข้อมูลลงไปในแถว จะทำส่วนของ process นี้ซ้ำๆกันจนเสร็จค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเก็บข้อมูลลงในไฟล์ CSV ค่ะ ค่ะ เราเกิดคำถามวิจัยขึ้นมาทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ 1. การทำ PCA เนี่ยช่วยลด noise ของฟีเจอร์ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำนายหรือไม่ค่ะ 2. นะคะ หากมีข้อมูลประจำตัวของผู้ป่วย เช่น เพศ อายุ ให้โมเดลได้เรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย โมเดลจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นหรือไม่ค่ะ 3. นะคะ Classifier ของชุดข้อมูลใดที่จะเหมาะกับการทำนายโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราเนี่ยนำ Data Structure ที่เราได้รับมานะคะ ก็คือมาทำ Data Cleaning ในการลบข้อมูลที่ซ้ำ แก้ null data แก้ input error แล้วก็เรียงลำดับข้อมูลใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะเรามีการทำ Feature Engineering ในการสร้าง Target Variable แล้วก็ทำ PCA ในการรวมฟีเจอร์ของแต่ละหลอดเลือดค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือการทำ Feature Selection ในการคัดเลือกฟีเจอร์เพื่อที่จะนำมาสร้าง Sub Dataset ค่ะ
ในส่วนของการออกแบบการทดลองนะคะ อันดับแรกเราจะต้องกำหนด target variable ก่อน target variable ของเราเนี่ยได้มาจากการทำ feature engineering ในการสร้างฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า CAG หรือว่าค่าฉีดสีโดยรวม ต่อมานะคะ เมื่อเราได้ CAG มาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าค่า 0 กับ 1 เนี่ย มันมีความไม่balance กันของข้อมูล เราจึงทำ over sampling ด้วยวิธี SMOTE ค่ะ ต่อมาชุดข้อมูลที่เรานำมาทดลองนะคะ ได้มาจากการทำ feature selection มีทั้งหมด 4 ชุดข้อมูลด้วยกัน ชุดข้อมูลแรกคือชุดข้อมูลเดิม ชุดข้อมูลที่ 2 คือชุดข้อมูลเฉพาะฟีเจอร์จาก RMPI และชุดข้อมูลที่ 3 คือชุดข้อมูลเดิมที่นำมาทำ PCA และชุดข้อมูลสุดท้ายคือชุดข้อมูลเฉพาะฟีเจอร์จาก MPI ที่นำมาทำ PCA ในส่วนของการออกแบบการ train โมเดล เราจะใช้รูปแบบที่เรียกว่า Model Selection via K-fold Cross Validation โดยในการ train โมเดลเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 เลเวล เลเวลแรกเรียกว่า Hold out Sampling ทำ Hold out Sampling เพื่อให้โมเดลเนี่ยมีความ Generalization Performance โดยในการทำ Hold out Sampling เนี่ยจะทำการแบ่งชุดข้อมูลออกเป็น 2 ชุด ได้แก่ Training Data 80% และ Testing Data 20% ต่อมาในเลเวลที่ 2 นะคะ เราจะทำ K-fold Cross Validation โดยการนำ Training Data 80%เนี่ยมาให้โมเดลเรียนรู้ โดยในการเรียนรู้ของโมเดลในเลเวลที่ 2 เนี่ยเพื่อการหา Hyper Parameter ที่ดีที่สุด จากการทำ Grid Search CV โดยเราจะให้โมเดลอะจูนกับค่า ROC เป็นหลัก โดยเรากำหนด K ไว้เท่ากับ 10 ทำให้ในแต่ละรอบเนี่ยจะมี Training Data 90% และ Validation Data 10%เมื่อเราได้ Hyper Parameter ที่ดีที่สุดมาแล้วเนี่ย เราจะนำมาใช้กับอัลกอริทึมนั้น จากนั้นเราจะนำมา test กับ Data 20%ที่เราแบ่งไว้ในเลเวลที่ 1 เราก็จะได้ออกมาเป็น Final Model ค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เป็นการทำ training model ค่ะ โดยโมเดลที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ Decision Tree K-nearest Neighbor Logistic Regression Support Vector Machine Multilayer Perceptron แล้วก็นะคะ เราจะมีการใช้ Ensemble Method เข้ามาร่วมด้วย ประเภทแรกที่เราใช้นะคะ ก็คือเป็น Bagging เรานำ Random Forest เนี่ยเข้ามาใช้ แล้วก็ประเภทต่อมาเนี่ยคือประเภท Boosting ก็คือจะใช้ AdaBoost Gradient Boosting XGBoosting ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือเป็น Stacking ที่เราเนี่ยจะนำมาใช้ในอนาคตค่ะ
ในขั้นตอนที่ 4 ของการทำ Machine Learning คือ Evaluation Model ก่อนอื่นเราต้องกำหนดตัวชี้วัดที่เราใช้ก่อน มีทั้งหมด 4 ตัวชี้วัดด้วยกัน ตัวชี้วัดแรกคือ Area under the curve หรือว่า AUC เป็นค่าพื้นที่ใต้กราฟของกราฟ ROC curve AUC เนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าโมเดลเนี่ยทำนายได้มีประสิทธิภาพขนาดไหน และตัวที่ 2 sensitivity หรือว่า recall positive sensitivity เนี่ยเป็นค่าที่บอกว่าโมเดลสามารถทำนายผู้ป่วยที่เป็นโรคได้ถูกต้องแค่ไหน และตัวที่ 3 specificity หรือว่า recall negative เป็นค่าที่บอกว่าโมเดลสามารถทำนายผู้ป่วยที่ไม่เป็นโรคได้ถูกต้องขนาดไหน และตัวสุดท้ายคือ accuracy เป็นตัวที่บอกว่าโมเดลเนี่ยทำนายได้ถูกต้องแค่ไหน จากกรณีปัญหาที่เราพบในเคสที่ 2 ก็คือเคส false negative ก็คือแพทย์เนี่ยวินิจฉัยผู้ป่วยที่เป็นโรคผิด ซึ่งเป็นเคสที่มีอันตรายรุนแรงมากที่สุด ทำให้เรามาสังเกตเห็นว่าจาก 4 ตัวชี้วัดนี้เนี่ยค่า sensitivity เนี่ยเป็นค่าที่มีความสำคัญที่สุด อันนี้เป็นตารางสรุปผลการทดลองของแต่ละโมเดลนะคะ จากนั้นเราได้วิเคราะห์และไฮไลท์ตัวหนาสำหรับโมเดลที่มีค่าสูงสุดในแต่ละตัวชี้วัดและแต่ละชุดข้อมูลค่ะ ต่อมาในการเลือกโมเดลและชุดข้อมูล เราดูจากตัวชี้วัดโดยที่แต่ละตัวชี้วัดเนี่ยต้องมีค่าที่สูงและใกล้เคียงกัน ทำให้ได้โมเดลออกมาทั้งหมด 4 ตัวได้แก่ Random Forest เรียนรู้ Dataset ที่ 4 XGBoost เรียนรู้ Dataset ที่ 2 XGBoost เรียนรู้ Dataset ที่ 3 และ Gradient Boosting เรียนรู้ Dataset ที่ 3 จากนั้นเมื่อเราสังเกตโมเดลที่เราเลือกมาทั้ง 4 ตัว ถ้าดูจากค่า AUC จะเห็นว่า Gradient Boosting เนี่ยมีค่าที่ดีที่สุด แต่ในโครงงานนี้นะคะ เราให้ความสำคัญกับค่า sensitivity ดังนั้นทำให้ XGBoost ที่เรียนรู้ Dataset ที่ 3 เนี่ยเหมาะสมที่จะนำมาทำนายโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เนื่องจากมีค่า sensitivity สูงสุดอยู่ที่ 0.8 ค่ะ
ในส่วนของการพัฒนาระบบนะคะ Use Case Diagram Actor นะคะก็คือจะเป็นแพทย์ค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด 7 Use Case ด้วยกัน Use Case ที่ 1 นะคะ เข้าสู่ระบบ Use Case ที่ 2 เพิ่มข้อมูลผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษา Use Case ที่ 3 ดูข้อมูลผู้ป่วย Use Case ที่ 4 เพิ่มข้อมูลฟีเจอร์จากภาพ RMPI ค่ะ Use Case ที่ 5 จัดการผลประเมินการวิเคราะห์ Use Case ที่ 6 ดูรายการผู้ป่วย และ Use Case ที่ 7 ดูประวัติการวิเคราะห์ฟีเจอร์ RMPI ค่ะ Software Architecture ของเรานะคะ User Interface เนี่ยจะใช้ HTML แล้วก็ CSS โดยมี API Gateway เป็น REST Framework ของ Django ค่ะ Server นะคะคือจะใช้ภาษา Python แล้วก็ XAMPP ในการจำลอง แล้วก็มี MySQL เนี่ยเป็น Database ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เราจะมาดูการ demo ระบบกันค่ะ สรุปโครงงานของเรานะคะ 1. การขออนุญาตการทำวิจัยในมนุษย์ เราและทีมวิจัยเนี่ยได้ดำเนินการการขออนุญาตการทำวิจัยในมนุษย์เรียบร้อยแล้วค่ะ 2. ข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล มีการเก็บข้อมูล RMPI ที่โรงพยาบาลราชวิถีเรียบร้อยแล้ว มีการเปลี่ยนตัวชี้วัดประสิทธิภาพโมเดลการทำนาย ได้แก่ AUC Sensitivity Specificity และ Accuracy มีการแก้ไขข้อมูลที่มีสัดส่วนไม่เท่ากันด้วยการทำ oversampling วิธี SMOTE ค่ะ และมีการดึงข้อมูลจากภาพ RMPI ด้วย RPA ค่ะ 3. ในส่วนของการพัฒนาระบบนะคะ เราได้พัฒนาระบบในส่วนการเพิ่มแก้ไขลบข้อมูลผู้ป่วยเรียบร้อยแล้ว และได้มีการเชื่อมกับโมเดลในการทำนายเรียบร้อยแล้วค่ะ 4. นะคะ เราได้มีการผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ 22 ค่ะ 5. เราได้รับการตีพิมพ์ในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติของ ECT Icon 2020
ปัญหาในการทำโครงงานนะคะ ข้อแรก Structure Data ที่ได้รับมาจากทีมแพทย์ในทีมวิจัยของโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยมีฟีเจอร์และปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อการเรียนรู้ของโมเดล ข้อ 2 ผู้พัฒนาได้เข้าไปเก็บข้อมูล RMPI มาเนี่ยแล้วพบว่าจำนวนของผู้ป่วยที่เข้ารับการฉีดสีเนี่ยมีจำนวนน้อยมากทำให้ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยขาดผลเฉลยไปจึงยังไม่สามารถนำมาให้โมเดลเนี่ยเรียนรู้ได้ แล้วก็แนวทางการพัฒนาต่อในอนาคตนะคะ อันดับแรกคือสร้างโมเดลการทำนายจากข้อมูลภาพ RMPI ที่เก็บมาจากโรงพยาบาลราชวิถี เพิ่มปริมาณข้อมูลให้เพียงพอที่จะนำไปให้โมเดลเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันให้มีฟังก์ชันการทำงานให้ตรงกับความต้องการ และสุดท้ายนะคะ คือเพิ่มประสิทธิภาพการทำนายของโมเดลด้วยการใช้ Ensemble ประเภท Stacking ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ